นี่ครับมาชงกาแฟกันดีกว่าด้วยเครื่องตัวนี้ Buono หรือ Buono ของ Werasu นะครับผมตัวนี้อ่ะตัวนี้เป็นกาแฟของอะไรไม่รู้ เราใช้กาแฟแบบเมล็ดนะครับ ก็เปิด Blind Coffee กันอีกแล้วครับ กับผมนายหมอคอมสิทธิโชค
หมอคอมรีวิว
กาแฟเมล็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นเมล็ดกาแฟของอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นแบบเดี๋ยวดมก่อนอ่ะเห็นหน้าผมนิดนึง โอ้น่าจะคั่วเข้มอ่ะ เอออาจจะมีถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ อาจจะนั่นเปิด คือตัวนี้เป็นกล่องคล้ายๆ ยู พี เอส เลยผมและข้างล่างเนี่ย นี่เพื่อนๆครับ ก็เป็นกานะครับ เป็นแก้ว จุได้น่าจะเกิน ห้าร้อย มิลเนาะ ก็เนี่ยครับปึ๊บ อ่า เป็นแก้วนะครับ ก็ ใส่อยู่ด้านหน้าก็ดันเข้าไปที่ด้านหน้า เขาก็จะล็อกอยู่พอดีเลย โดยที่ตัวเนี้ยก็เป็นกล่องคล้ายๆ ยู พี เอส เลย แล้วก็ด้านหน้าจะมีเหมือนตัวล็อกกดนะครับ เรากดปุ๊บ แล้วก็ดันขึ้นมาเนี่ย อ่า ตรงนี้ก็มีเหมือนซิลิโคนจุกยาง เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวถอดกล้องขึ้นไปไปส่องให้ดูนะครับ โดยที่นี่ตัวนี้ผมดึงออกมาให้ ก็เป็นเอาเป็นตะแกรงเอาไว้ล้างนะครับ ต้องบอกว่าแบ่งออกเป็นด้านหน้ากับด้าน อ่ะเดี๋ยวเอียงให้ดูนิดนึงนะครับ ถ้าเอียงได้ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวาง กาแฟก่อน ด้านหน้านี่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาตัวเนี้ยจะเห็นว่ามีหัวบด บด บดก็คล้ายๆบด มันนี้น่าจะเป็นเฟืองบดประเภทไหนผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะก็ใส่กาแฟแล้วก็ตัวใบมีดบดเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะใส่ไปปุ๊บแล้วก็ใส่กาแฟตรงนี้เมล็ดกาแฟตรงนี้และตรงนี้ใส่น้ำครับ โดยที่อ่ะมีเขาแถมช้อนมาให้ด้วย โดยที่ตัวนี้นะครับก็ มีเป็นอ่ะเดี๋ยวผมดึงตัวนี้ออกมาให้ดูเลยดีกว่าอ่ะตัวนี้สามารถที่จะ ดึงหูอย่างนี้ออกมาแล้วดึงตะกร้าออกมาอย่างเงี้ยได้เลยครับเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้เป็นตะกร้านะครับอ่ะ ซึ่ง เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตอันเนี้ยถ้าเราผมเป็นคนตาบอดเนี่ยจะทราบระดับน้ำได้ยังไงเขามีให้เป็นขั้นบันไดเลยหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นนะครับน้ำสูงสุดตรงนี้ได้น่าจะได้หกร้อยถึงแปดร้อยมิลนะครับอ่ะแล้วก็น้ำใส่ตรงนี้ตรงนี้ใส่เมล็ดกาแฟแล้วก็ตัวหัวใบมีดบดอยู่ตรงนี้เลยนะครับใบมีดบดอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ยใบมีดนะครับคมไหมเหรออืมก็พอมือมือจับได้ล้างได้เพราะตัวนี้นำไปทำความสะอาดล้างได้ทั้งตัวเลยนะครับและตรงนี้กาแฟก็จะถูกปั๊มออกจากตรงนี้เออตรงนี้อ่ะโอเค ตัวด้านหลังนี่ถ้าหันมาหันมาให้ดูนะครับก็ ไม่รู้จะเห็นป่ะก็จะเป็นเหมือนกับตัวที่มาเชื่อมต่อกับตรงนี้เพื่อไปหมุนตัวใบมีดนะครับผมอ่ะเราก็สามารถที่จะปิดปุ๊บแล้วก็กดลงไปได้เลยอ่ะคราวนี้ ผมก็จำเป็นจะต้องมาตักกาแฟใส่ตรงนี้นะครับ ตักกาแฟใส่สูงสุดเขาบอกว่าได้หกช้อนนะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาต อ่ะดมก่อน อ่ะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วไม่ได้ทำนะครับก็เอามาไว้ที่ทำงานนะครับ ตักเมล็ดกาแฟ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้ตัดต่อเท่าไหร่เนาะก็ตามไหนตามนั้นนะครับเพื่อนๆครับ ใส่ไปเนี่ย หนึ่งช้อน วันนี้ทำกินคนเดียวนะครับ ก็อาจจะ จำนวนช้อนอ่ะทำกินคนเดียวใช้มือช่วยนะอ่าแต่ว่าถ้าทำหลายๆคนอย่าใช้มือช่วยสองช้อนเมื่อกี้ลงไปสองช้อนแล้วนะ อ่า ช้อนที่สามเอ้ามันไม่เต็มเมื่อกี้ช้อนที่สองไม่เต็มอ่าเดี๋ยวตักให้มันเต็มเต็มก่อนนะครับเพื่อนๆช้อนที่สองเมื่อกี้ไม่ช้อนที่สองถือว่าไม่นับแล้วกันเพื่อนๆครับช้อนที่สองลงไปเนี่ยเมล็ดกาแฟเดี๋ยวเอาไปให้ ดูแบบเต็มๆนะครับนี่อันเนี้ยเมล็ดกาแฟนะครับ น่าจะของอันนี้เขาแถมมาให้นะครับน่าจะของดอยช้าง ซื้อเครื่องทำกาแฟยี่ห้ออื่นมาแล้วเขาแถมเมล็ดกาแฟน่าจะไม่ของดอยช้างน่าจะเป็นคั่วกลางค่อนเข้มนะครับอ่าสี่อ่าเอาอีกสักเอาเข้มหน่อยแล้วกันบ่ายนี้นะครับ นี่ยังไม่บ่ายสองกินได้อ่าก็สี่ช้อนเพราะช้อนที่สองถือว่าไม่นับนะครับอันนี้ถือว่าไม่เต็มนี่สี่ช้อนกว่าอ่ะ ปึ๊บอ่าประมาณนี้นะครับก็เป็นเมล็ดกาแฟ เสร็จแล้วอ่าตัวนี้พับเก็บไว้จริงๆต้องหาหนังยางรัดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้แถวๆนี้ก่อนนะอ่า ผมไม่มีน้ำจริงๆเขาต้องใช้น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นนะครับก็สามารถที่จะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเท เทนะครับอ่าเทลงไป เราอยากกินกาแฟน้ำแค่ไหนเทเท่านั้นอ่า อ่าตัวนี้เยอะยังเยอะยังอ่า เดี๋ยวเราเนี่ยผมทำกินคนเดียวผมก็จะใช้นิ้วผมล้างมาแล้วนะเพื่อนๆอ่าผมจะเอามาถึงขีดที่สองแล้วกันนะ อ่าเราก็ดูดูตามขั้นบันไดได้นะครับเพื่อนๆอ่าน้ำเยอะยังเยอะยังประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่าหมดเลยแล้วกันอ่ะน้ำเติมมาไม่เยอะอ่ะ ก็ใส่น้ำธรรมดาทั่วไปเสร็จแล้ว ก็ ปิด ด้านฝาด้านบนลงมาปึ๊บ อ่า แล้วเขาก็จะมีปลั๊กผมเอาปลั๊กไปเสียบอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับก็เป็นปลั๊กหัวกลมสองขาปกติเสร็จแล้วด้านหน้าเนี่ยครับมันจะมีโอ้จะหมุนมายังไงดีเนี่ยอ่ะหมุนมาหมุนมาหมุนมา หมุนมาพอหน้าพอที่จะเห็นนะครับก็ อ่าถ้าเราหมุนไปทางซ้ายนี่มันจะมีแก๊กหนึ่งหนึ่งคือหมุนมาซ้ายสุดหมุนต่อไม่ได้ละอันนี้คือเป็นกาแฟแบบผงคุณสามารถใส่กาแฟผงไปที่ช่องใส่เมล็ดกาแฟเมื่อกี้ก็ได้อันที่สองหมุนมา เอาเดี๋ยวสิผิดผิดผิดขอไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่หมุนมาซ้ายสุดเนี่ยคือปิดไม่ได้ทำงานนะครับปิดไม่ได้ทำงานอ่าเริ่มใหม่ หมุนต่อมาปุ๊บอันนี้จะเป็นกาแฟผงครับคือคือคลิกซ้ายสุดเนี่ยที่เราคลิกไปแล้วหมุนไม่ได้แล้วอันนี้คือปิดนะครับพอหมุนมาทางซ้ายหน่อยนึงปุ๊บอันนี้คือ อ่าเขาเรียกว่าใช้กาแฟแบบผง อ่าใช้กาแฟแบบผงใส่ได้หมุนต่ออีกคลิกนึง เอาไว้เป็นกาแฟแบบเมล็ดแบบนี้แบบนี้แต่บดหยาบ บดหยาบนะครับ หมุนอีกคลิกหนึ่ง และแล้วก็หมุนต่อไม่ได้แล้วก็คือคลิกสุดท้ายนะครับ จะเป็นกาแฟแบบบดละเอียด ตัวเนี้ยเป็น volume แต่ว่าบิดได้ทั้งหมดอ่าถ้าเราตอนแรกถ้าเราอยู่ซ้ายสุดคือปิดนะครับ คลิกที่หนึ่งผง คลิกที่สองบดหยาบแบบกาแฟแบบเมล็ด คลิกที่สามบดละเอียดกาแฟแบบเมล็ด แต่ หมุนต่อไม่ได้แล้ว ก็มีแค่นี้ทั้งหมดสี่คลิกคือปิดกาแฟแบบผง บดหยาบแบบเมล็ด และบด ละเอียดแบบเมล็ด เมื่ออ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น บดละเอียด ตอนนี้เราใส่เมล็ดกาแฟใส่น้ำแล้วก็หมุนมาที่บดละเอียดกันแล้วนะครับ ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งจะอยู่ด้านบนนี่ครับหนึ่งปุ่มเท่ากับว่ามีคล้ายๆ volume หนึ่งอัน แล้วก็ปุ่มอีกหนึ่งปุ่ม เราเตรียมใส่กา กาแบบกาแก้วที่เขาเป็นของเขาเลยนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มเริ่มสตาร์ทเท่านั้นเองครับ แล้วก็รอประมาณ ห้า นาที คุณก็จะได้กาแฟอเมริกาโน่แสนอร่อยทันทีครับ อ่ะหนึ่งสองกดปุ่ม กดแล้วกดกดแล้วปล่อยเลยนะ กด เสียงบดดังไหมดังเหมือนกันนะ ข้างห้องว่าแน่เลย อ่า โอ้ เครื่องเสียหรือเปล่าเนี่ย มันไม่หยุดเลย อ่า แหม ไม่ได้ทำนาน มันบดนานไปนิดนึง เนาะ คือบางครั้ง เมื่อก่อนมันไม่นานเท่านี้ บางครั้งอุปกรณ์ไอทีไม่ได้ใช้นานๆ ก็ต้องระวังเหมือนกัน กลัวพังเหมือนกันนะ อ่ะ แล้วตอนนี้เราสังเกตยังไง สังเกตจากการฟังเสียงแล้วก็ความร้อนครับ อ่ะ ตอนนี้เราจะอยู่กันไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ต้องบอก อันเนี้ย ผมจะเริ่มได้ยินเสียงละ ชุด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 อย่างนี้ครับ นะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆได้ยินไหม น้ำกำลังถูกต้มครับ เราจะได้ยินเลย และเดี๋ยวสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะ เนี่ย เนี่ย โคโครกเนี่ย คือมันจะมีไอขึ้น ขึ้นทางด้านบนด้านหลัง มันจะมีที่ระบายความร้อนเนี่ย ตอนนี้เหมือนมี เหมือนมีไอน้ำขึ้นมาตรงนี้แล้ว อย่าไปมือไปเล่นนะ อันนี้ตอนนี้มันยังไม่ร้อน เดี๋ยวอีกพักหนึ่งมันร้อนมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ ตัวน้ำนะครับ จะถูกเข้าไปในกับ เนี่ย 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 อ่า ก็น้ำจะถูกเข้าไปที่ตัวกากกาแฟที่ เอ่อ เมล็ด เมล็ดกาแฟที่ถูกบดอ่ะ อ่า ที่บดให้ บดให้ตัวละเอียด เราเลือกเป็นละเอียดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะถูกไปด้านหลัง พอไปด้านหลังเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีการน้ำผ่าน แล้วก็ ผ่านตัวกาแฟ อันนี้เป็นแค่น้ำผ่านกาแฟนะ ต้มน้ำต้มและน้ำผ่านกาแฟ แล้วก็ย้อนลงมาไหลออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ไหลลงตรงตัวเมื่อกี้ที่เราผมกดตึ้งๆคล้ายๆเป็นจุกยางด้านล่างนั่นนะครับ เขาเป็นเหมือนกับปั๊มขึ้นลงนะครับ ลงมาที่ตรงนี้ ลงมาที่ตรงนี้ นี่ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วเพื่อนๆ โอ้โห กาแฟเริ่มตอนนี้น่าจะเดี๋ยวนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเริ่มมาแล้ว น่าจะเริ่มมาแล้วเพื่อนๆ คนที่พอมองเห็นไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยมันออกไปอีกนิด อ่า ถอยมันออกไปนะครับ ถอยมันออกไป อ่า เนี่ยเดี๋ยวหมุนให้ ตอนนี้น้ำไหล น่าจะเห็น น่าจะ ถ้าไม่เห็นขออภัยนะ ถ้ากล้องสูงไปขออภัย ตอนนี้ผมขออนุญาตกล้อง อ่า กล้องอยู่ไหนเนี่ย ตัวเองก็มองไม่เห็นด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า กล้องให้ต่ำลงไหม ต่ำลงนิดนะเพื่อนๆ อ่า ผมให้ต่ำลงไม่รู้จะ อ่า เห็นไม่ ไม่รู้ว่าเห็นเป็นคอมพิวเตอร์ผมหรือเห็นตัวนี้นะเพื่อนๆ ผมกะประมาณว่ามันจะชิ่งมาจากตรงนี้นะ อ่า เพื่อนๆ คาดว่าเพื่อนๆจะเห็น อ่า เถิบเข้ามาด้านหน้าอีกนิด อ่า เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเสร็จ เนี่ย ไอเสียงที่มัน คุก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  คือไอตรงเนี้ยที่เขาต้มน้ำ ที่เมื่อกี้น่าจะเกิดจากมันบดน้ำ เพราะว่าเรา เราใส่กาแฟไปเมื่อกี้เกินหรือเปล่าไม่แน่ใจ เมื่อกี้ลืมดูล้น ถ้าล้นเป็นปัญหา อันเนี้ย เดี๋ยวรอเวลากันจริงๆเลยว่ามันเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมันดมกันว่ามันหอมแค่ไหน แต่ว่าผมเองก็คงจะไม่ได้ชิมโชว์นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมแก้วเตรียมกระติก เออแก้วอยู่ข้างหลังด้วยแล้วนี่นะแก้วอยู่ไหนเนี่ย เออแก้วอยู่นี่ นี่ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวต้องไปล้างก่อน อ่า แต่เดี๋ยวผมจะทำเป็นกาแฟเย็น อ่ะ อ่ะ โอ้โหหอม ในห้องตอนนี้หอมเลยอะเพื่อนๆ มันคืออเมริกาโน่ ทำอเมริกาโน่ได้อย่างเดียวนะครับ ตัวเนี้ย อ่า แล้วเป็นน้ำผ่านไม่มีแรงดัน ตัวนี้แบบไม่มีแรงดันนะครับ เนี่ย มันก็จะไหลลงมา นี่คือกาแฟสดแบบอเมริกาโน่ คุณสามารถทำกินเองง่ายๆที่บ้าน เดี๋ยวมีข้อสังเกตตอนท้ายนิดนึง อ่า วันนี้อยู่คนเดียวในห้องไอทีก็เลยมาลองทำให้กลิ่นหอมไปทั่วห้องฟุ้งกันไปเลยทีเดียวนะครับ อ่า ตอนนี้เท่าที่สังเกตนะครับเพื่อนๆ การต้มน้ำน่าจะหยุดละ การต้มน้ำน่าจะหยุด เพราะว่า อ่ะยังมียังมียังมีไอน้ำขึ้นมาด้านบน เดี๋ยววิธีการล้างเนี่ยผมอธิบายตอนนี้ไปเลยนะครับ เราต้องเปิดออกมารอให้มันเย็นก่อน เปิดฝาตัวเนี้ย แล้วก็ดึงตะกร้าเมื่อกี้อย่างที่ผมนะครับ มันจะเป็นเหมือนหูหิ้วตะกร้า สามารถดึงขึ้นมาทั้งตะกร้าได้เลย และนำไปเทกากกาแฟลงถุงได้เลย แล้วก็ล้างน้ำในอ่างล้างจาน ถ้ามีกากกาแฟก็อย่าลืม เอ่อ ก็ทำความ อย่า อย่าเอาไปลงในท่อนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันอุดตันนะครับผม อ่ะ เนี่ยมีอีกข้อสังเกตหนึ่ง มีเสียงดังติ๊ก ถ้าเราได้ยินเสียงดังติ๊ก เนี่ย ติ๊ก มันจะมี ถ้าคุณ คุณอยู่ตรงนี้เหมือนผม มันจะได้ยินชัดเลย คือมันจะมีระบบอุ่นอยู่ประมาณ เอ่อ ครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีครับ ที่คุณสามารถวาง ตัว ตัวกากากาแฟเนี่ยไว้ตรงเนี้ยกากาแฟตรงเนี้ยไว้ตรงเนี้ยโดยเสียบปลั๊กเนี่ยเขาจะอุ่นไปเรื่อยๆถึง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยมีเสียงกิ๊กคือเขาอุ่นไปเรื่อยๆให้เรา โอ้เดี๋ยวดมหน่อย โอ้โหเพื่อนๆครับ หอมมากมายอะชอบ มัน สำหรับคนชอบคาเฟอีนติดแบบผมเนี่ย มันต้องมีอ่ะแต่ผมก็ต้องบอกว่า ยากยากตรงไหนเดี๋ยวเรามาตั้งข้อสังเกต ยากตรงที่ พอเปิดฝาขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวแอบเปิดตอนนี้ได้ป่ะเนี่ย โอ้ ผมต้องยกตะกร้านี้เดี๋ยวยกยกฝั่งไหนเนี่ยนี่ยกดึงหูตะกร้ามันพับได้ตอนปิดเนี่ยเราต้องพับมาทางด้านขวาเนี่ยขึ้นมาแล้วยกตึ้งขึ้นมา แล้วก็ ต้องขยันล้างนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็มีกากกาแฟอยู่ข้างหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไอไอตัวด้านหลังที่เมื่อกี้ผมดึงขึ้นมามันจะเป็นกลมๆนะครับมันก็เป็นหูหิ้วดึงขึ้นมาอีกแล้วก็ไปคือต้องไปล้างตรงข้างในนั้นก็จะเป็น ตัวกากกาแฟที่ถูกบดแล้วก็ผ่านน้ำร้อนออกมาเป็นอเมริกาเดี๋ยวปิดก่อนและตรงนี้ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับด้านด้านที่อยู่ด้านฝาเนี่ยมันจะมีเหมือนซิลิโคนและเป็นกรอบพลาสติกเนี่ยกลมๆเนี่ยเราสามารถหมุนแล้วก็เอาไปล้างได้เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยมันจะมีเนี่ยผมจับเนี่ยมีผงกาแฟติดนิ้วมาเลยอืม นี่คือผงกาแฟเขาบดละเอียดเหมือนกันนะติดนิ้วมาเลยอ่ะโอเคปิดก่อนอ่ะตอนนี้ ผมก็ได้อเมริกาโน่น่าทานตัวนี้มาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเท้าออกมาอึ๊บหนึ่งสอง อึ๊บอ่า โอ้โห นี่ครับ อเมริกาโน่เดี๋ยวนะกล้องอยู่ประมาณไหน โอ้โหร้อน หอม ร้อนด้วย เดี๋ยวรอมันอุ่นกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเทลงน้ำแข็งจะได้ อเมริกาโน่เย็นกินกันบ่ายนี้ตอนนี้กี่โมงละเดี๋ยวเช็คเวลาก่อนอ่าตอนนี้น่าจะบ่ายโมงกว่าได้อเมริกาโน่กินอ่ะแต่ถ้าโอ้โหอุ้ยร้อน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 ต้องระวังอุ้ยนะหกใส่กางเกงผมไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ผมไปจับถูกด้านล่างอ่ะเพื่อนๆอ่า เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆอ่า อ่าดันมันเข้าไปก่อนอ่าโอ้โอ้ โอ้น่าจะไปโดนอะไรเข้านะเพื่อนๆเราไปดึงมันมาแล้วไปเอาเข้าไปโอ้อย่างเงี้ยระวังนิดนึงด้วยระวังระวังกันด้วยนะเพื่อนๆอ่ะวันนี้ มันสงสัยเมื่อกี้ไอตัวตรงนั้นมันมียังมีน้ำอยู่แล้วมันก็ไหลลงไปข้างล่างมันพอโดนความร้อนมันก็เลยขึ้นไออ่ะเอาเป็นว่าระมัดระวังกันด้วยสนุกสนานกันทำกาแฟมันก็ตื่นเต้นสนุกสนานอย่างนี้สำหรับ Blind Coffee กับนายหมอคอมสิโชคมันมันไม่ใช่นะมันเดือดมันเดือดข้างในอ่ะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวไปจัดการกินกาแฟอเมริกาโน่กันก่อนครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วไปกินกาแฟสดกันครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวรีวิวให้ดีต้องมีราคาตัวนี้อยู่ที่ช็อปของ Werasu นะครับเจอใน พวก ในออนไลน์ก็มีแต่ว่าตัวนี้ผมไปที่ช็อป Werasu ประมาณ สามพัน บวกบวกนะครับลองไปหากันดูถ้าใครสนใจแต่จริงๆมันมีตัวอื่นที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกก็มาตามกันได้กับการรีวิว Blind Coffee กับผมนายหมอคอมซิโชกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม